ไปถึงก็วิ่งวิ่งไปกอดน้องเลย แล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นป้ายรถเมล์ที่พนักงานโรงงานก็เลิกงานกัน เต็มเลยเหมือนเราถ่าย MV กันนะกอดกันร้องไห้เสียงดังมาก คือไม่อายใครเลยตอนนั้น
น้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลแบบไม่อายเลย
ใช่ครับ ใช่
น้องโทรไปหาเป็นเดือนๆเนี่ยไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู missed call บ้างเหรอ
มันเป็นโทรศัพท์บ้านครับ
อ๋อเหรอครับมันเป็นโทรศัพท์บ้าน
ใช่ครับ <laughs>
บ้านพักคนงานรวมกันอยู่หมดเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วง ใช่ครับ
ใช้โทรศัพท์อันเดียวกัน
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
<laughs> ไปถึงก็วิ่งวิ่งไปกอดน้องเลย แล้วก็ตรงนั้นมันจะเป็นป้ายรถเมล์ที่พนักงานโรงงานก็เลิกงานกัน เต็มเลยเหมือนเราถ่าย MV กันนะกอดกันร้องไห้เสียงดังมาก คือไม่อายใครเลยตอนนั้น
น้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลแบบไม่อายเลย
ใช่ครับ ใช่
มันเป็นความรู้สึกยังไงครับพี่บอย
คือดีใจอ่ะ คือพูดอะไรไม่ออก คือไม่คิดว่าจะได้เจอ
ตอนนี้เรายืนยันได้แล้วว่าพี่บอยกับพี่เปิ้ลเกี่ยวข้องเป็นพี่น้องกันจริงๆนั่นก็แสดงว่าสองพี่น้องเป็นลูกของพ่อคำสิงห์และแม่บัวคำหรือแม่ผองครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้พวกเขาเข้าใจว่าพ่อแท้ๆเสียชีวิตไปแล้วขณะที่พ่อแท้ๆก็จำลูกๆไม่ได้นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อ2 ปีให้หลังมานี้แกป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตก เป็นไปได้ว่าความทรงจำบางส่วนโดยเฉพาะส่วนที่เรากำลังพยายามรื้อฟื้นจึงหายไป สองพี่น้องจึงพุ่งเป้าการตามหาแค่แม่เท่านั้น
วันนั้นที่ได้รูปถ่ายแม่มาก็ได้ทะเบียนบ้านมาด้วยค่ะมันจะมีที่อยู่ที่แม่เคยย้ายเข้าไปอยู่ที่ตลาดภูอะค่ะ ก็ณตอนนั้นก็เลยคุยกับพี่ชาย ตามหาแม่ตามบ้านเลขที่ที่แม่เคยย้ายเข้าไปอยู่อะค่ะที่ตลาดภู แต่คนที่บ้านเลขที่นั้นเขาบอกเขาไม่รู้จัก ค่ะก็ไม่รู้ว่าจะไปหาได้ที่ไหนอีกแล้ว
เมื่อพยายามตามหาแม่ด้วยตัวเองแต่ปลายทางก็ยังไร้คำตอบอีเต้ยอีจันจึงเป็นความหวังสุดท้ายเบาะแสหนึ่งอย่างที่ทางฝั่งพี่เปิ้ลกับญาติทางพ่อคำสิงห์พูดตรงกันก็คือจุดสุดท้ายก่อนพลัดพรากคือย่านตลาดพลูครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า